สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปถ่ายเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะ ก็คือเพลงอยากมีโดเรม่อนนั่นเองนะคะ ก็ลุคแรกของเราเป็นลุคแบบว่าหวานๆนะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนถ่ายเนี่ยจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
โรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์ บ่ได้สบายอย่างที่คิดเอาไว้ คุณครูใจดีเพิ่นให้การบ้านหลายหลายตั้งแต่หนึ่งสบายหลายจนท่วมหัว ทั้งภาษาไทยคณิต อังกฤษก็มา วิทยาศาสตร์ก็มี ถ้าหากว่ามีผู้ซอยเหมือนโนบิตะก็คงดี ที่เขามีโดเรมอนอยู่ข้างกาย ช่วยได้ทุกอย่าง อิจฉาเธอจัง อิจฉาเธอจัง อยากได้อีหยังก็ได้ โดเรมอนจัดให้ ขอได้ตลอดเว โดเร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 มอน ฉันขออ่อนวอนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ได้โปรดสงสารและได้โปรดเห็นใจ มาช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหม โดเรมอน โดเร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 มอน ฉันขออ่อนวอนให้เธอมาช่วยฉันทีกระเป๋าวิเศษเธอนั้นคงพอจะมี
อ่าเนี่ยเต็มที่ได้เลยมือมันเหมือนแบบมือมันเนี่ยเนี่ยเอานี้ก่อน
เป็นไงบ้างครับ
ดี นู่น
อ่าโดเร
ตอนนี้ก็คือ
อ่า
ฉันขออ่อนวอนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ได้โปรดสงสารและได้โปรดเห็นใจ
อ่า
มาช่วยฉัน
มองกล้องอันนี้เรามองกล้อง
ได้ไหม
เอียงนี้หน่อย โอเค
โดเรมอน
เป็นไรฮะ
ปวดขา
<laughs>
ไม่ยืนระนาบเดียวกันลูกไม่เอาระนาบเดียวกัน ใช่แล้วเกาะเออเกาะเออ
หนึ่งสอง
ตอนนี้กำลังจะถ่ายเดี่ยวนะคะ
แต่ว่าเขาให้เลทถึงห้าโมงได้
เมื่อกี้ถ่ายรวมไป รู้สึก
ปวดกรามมาก
ต้องไปรับที่
ตอนนี้เซตที่เท่าไหร่ละ
เซตที่เซตที่เท่าไหร่แล้วอะเซตที่หนึ่ง
วันนี้คาดว่ากี่ชุด
พอถ่ายได้ถึงห้าโมง
น่าจะ สองสามชุด อันนี้ชุดแรก เอาล่ะค่ะนี่ก็คือเซตที่หนึ่งยังไม่ผ่านไปนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายรวมอีก
พูด
นี่ก็คือเพื่อนๆ
เอาละครับก็คือตอนนี้ศิลปินจันเจ้าเนี่ยกำลังถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม รู้ป่าวว่าจุดประสงค์หลักคือเขาต้องการถ่ายเบื้องหลังเขาก็จะมายึดช่องผมด้วยตอนนี้พี่เจ้าก็ถ่ายไปเดี๋ยวผมก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันว่าการถ่ายเนี่ยจะสนุกขนาดไหนและรูปก็จะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
โดนต่อดีกว่า
ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนเซตไปอีกห้องนึงแล้วนะคะตามมาดู
เดี๋ยวเปิดให้กับเจ้านั่ง
สำหรับชุดนี้นะคะก็เป็นเซตที่สามแล้วนะคะก็เซตที่สองก็สีชมพูเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็คือชุดแบบ คือแบบเรียบง่ายมากเวอร์นะคะก็เป็นคอเต่าสีฟ้าแล้วก็กระโปรงสีม่วงๆหน่อยนะคะก็ ก็คือน่ารักมากเลยนะคะแต่ว่าเรายังถ่ายไม่จบนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จทั้งหมดกี่ชุดเนาะก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะแล้วก็จะถ่ายเบื้องหลังวนๆไปให้ดูเรื่อยๆนี่แหละเนาะทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอเคนะคะก็สำหรับ เอ็ม วี นี้นะคะวันนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บเบื้องหลังมาให้ดูแค่นี้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย